หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมาวาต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 าปีโป้ที่มันสร้างลืมไปโลกที่มันวุ่นวายแล้วมาเฮฮา
ชอบเต้นไปด้วยร้องไปด้วยค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เด็ดดอกไม้บานはじめまして、私はミリリンクちゃんです。かわいいですか？ありがとうございます。おやすみなさい。จับมือหรือ กุมมือ กุมมือค่ะ กุมมือ สวดอย่างนี้กำลังสบาย โอ้โห เรื่องออกกำลังกายค่ะ เพราะว่า มีกล้องถ่ายอยู่ค่ะ Pre-order เด้อเด้อจ้าเด้อเด้อนางเจอเด้อเด้อจ้าเด้อ ตลกค่ะ เพราะว่าสวยมักนกตลกก็นกเหมือนกัน จะว่าไปโคมไฟนี่ก็สวยเหมือนกันนะ ทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจไปเที่ยวทะเลกันไหมไม่ไปจ้ะจะไปภูเขา เลือกยากจังเลยอ่ะ เอาเป็นว่า Dinosaur head all day เพื่อนเอ่ย all day เพื่อนเอ่ย all day เพื่อนเอ่ยคือจังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวาง รถยนต์ เลือกยากอ่ะไดโนเสาร์ก็น่ารักมิวจิกี้ก็น่ารัก งั้น เอาไดโนเสาร์กับมิวจิกี้มาอยู่ด้วยกัน อันนี้ละกัน นี่ขนาดวัยยี่สิบสามนะ ถ้าวัยสามสิบเจ็ดนี่ก็ต้องจูงต้องหามกันออกจากห้องแล้วนะ จิ๊บไหนดีอ่ะ อืม พี่ว่าเอาจิ๊บนี้จิ๊บนี้ เอ้ยไม่เอาไม่เอาจิ๊บนี้ดีกว่า เอ้ยเปลี่ยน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 เอาจิ๊บนี้จิ๊บนี้เฮ้ยเอาจิ๊บไหนดีเอาจิ๊บนี้จิ๊บนี้เอ้ย V Font or V G We wish you a Merry Christmas ค่ะ หงา or แงวหงา ส้มตำ or มะละกอตำ ส้มนะ เป็นส้มเขียวหวานนี่ชอบมากหรือจะเป็นส้มจี๊ดก็ได้ คือรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยขายขำเท่าไหร่อะแต่ว่าเรื่องสวยนี่แบบ ยอมรับนะ เออ ก็น่าจะขายสวย พิซซ่ง or พิซซ่า ไม่ชอบกินพิซซ่งพิซซ่า ไม่ชอบกินอาหารต่างประทงต่างประเทศเท่าไหร่ ชอบกินอาหารประเทศทงประเทศไทย กับข้งกับข้าวอะไรแบบนี้ ไม่ชอบกีฬาปะทะค่ะ ชอบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจน ง่วง ใครง่วง ไม่มี อืม เลือกใครคนหนึ่งไม่ได้เพราะว่าทุกคนนะคือซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคน I'm so lucky to have you Or me or you ควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบๆเพลงอะไรอะคะ ไม่สันทัดค่ะ สองร้อยล้านวิวขอไปภูเก็ตได้ไหม ลิปแวมไพร์ถ้าไม่ได้อยู่บนหน้าของมิลินดอกเทียนแล้วนะ ก็อยู่บนหน้าคนอื่นก็แซ่บเหมือนกัน